ตอนนี้ต้องเร่งรัดพัฒนาช่วยกัน อาจารย์ตั้งใจว่าเราจะช่วยกันพัฒนาภูผาฟ้าน้ำนี่ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นี่นะให้อุดมสมบูรณ์ที่สุดเป็นหลักก่อน เอาให้อุดมสมบูรณ์เอาให้ลงตัวเอาให้คนอยู่แม้แม้อยู่น้อยคนก็ดูแลได้ด้วย ในบางคราวที่อาจจะต้องมีคนอยู่เฝ้าบ้างน้อยคนที่ทีมใหญ่จะต้องเคลื่อนบ้างเป็นบางคราวแต่ทีมชุดใหญ่ก็จะอยู่กันตรงนี้แหละเป็นหลักแต่บางทีมันจะมีเคลื่อนบ้างเป็นบางคราวและให้อยู่กันแบบดูแลง่ายกันไปเลย นะให้ดูแลได้ง่ายได้ทั่วถึง เราก็จะต้องเคลื่อนออกไปบ้างเป็นบางคราว นะที่จะไปพัฒนาตามศูนย์ต่างๆเวียนไปไปแล้วก็กลับมาไปแล้วก็กลับมาไปแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ย นะ เพราะต้องทำให้อุดมสมบูรณ์ให้ ดูแลได้ง่าย นะอยู่ง่ายดูแลง่าย เป็นมาอยู่เหนือก็หน้าตาเหมือนคนเหนืออยู่นั่นนะอาจารย์นะ เออไปอยู่ใต้ก็เหมือนคนใต้อาจารย์นะอยู่ภาคกลางก็เหมือนคนภาคกลาง อยู่อีสานก็เหมือนคนอีสาน ตะวันออกตะวันตกก็เหมือนตะวันออกตะวันตกไปอยู่ไหนเหมือนคนที่นั่นนะ <laughs> ไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนคนที่นั่น <coughs> ก็ต้องทำให้ดี ตอนนี้ก็มีข้อมูลเข้ามาเรื่อยเลยนะกับพี่น้องที่เจ็บป่วย นะอยากจะมาดูแลสุขภาพอยากมาเข้าค่ายเมื่อไหร่อาจารย์จะเปิดค่ายเมื่อไหร่อาจารย์จะเปิดค่ายนะ โอ้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดค่าย สุขภาพนะตอนนี้เปิดค่ายกสิกรรมเป็นระยะระยะ นะ ยังไม่ทันได้เปิดค่ายสุขภาพก็เห็นใจอยู่ท่านที่เจ็บป่วยเอาติดตามทางออนไลน์กันแล้วกันนะค่ายออนไลน์ก็ สื่อสารให้พี่น้องทุกเดือนอยู่นะจัดกันทุกเดือนทุกเดือนเลยหลายวันด้วย นะค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมเรา นะก็จัดกันทางออนไลน์ก่อน อาจารย์ตั้งใจอย่างนี้ว่าหนึ่งต้องถามโควิดเขา นะเขาจะว่าเมื่อไหร่นะเขาเมื่อไหร่เขาจะ อนุญาตให้จัดค่ายสุขภาพได้นะต้องถามโควิดเขา อาจารย์ก็ต้องถามเขาเรื่อยๆกันเป็นไงให้ทำย่างโควิดให้ทำย่าง <laughs> ต้องถามโควิดเขา กับอีกอันหนึ่งอาจารย์คาดการไว้ว่า มันจะเป็นไปได้นะอดทนรอเนาะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปก่อน นะดูแลสุขภาพก็ดูแลดูทางสื่อก่อนนะประคองตัวเองไปก่อนนะ อดทนหน่อยอดทนหน่อยอาจารย์คาดการณ์ว่าไม่ไม่น่าจะเกิน นะไม่น่าจะเกินปีหน้านะ นะ อาจจะ อาจจะปลายปีหน้าน่าจะเป็นไปได้นะ อาจจะเปิดค่ายสุขภาพได้ปลายปีหน้าคาดการไว้เฉยๆนั่นเนี่ยอาจจะเร็วหรือช้ากว่านั้นก็ได้นะ คาดการณ์ว่าอีกสักประมาณปีหนึ่งอาจจะเกิดเปิดค่ายสุขภาพได้ เผลอๆอาจจะไม่ถึง อาจารย์คาดการณ์อย่างนี้ว่า จะ พัฒนากสิกรรมไร้สารพิษก่อน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เปิดค่ายสุขภาพได้เร็วพี่น้องต้องช่วยกันนะพัฒนาทั้งจิตอาสาเราทั้งพี่น้องทางบ้านนะต้องพัฒนากสิกรรมไร้สารพิษให้ทุกศูนย์ของเรานี่ เจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ ทุกศูนย์ต้องอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรือง นะเริ่มจากภูผาฟ้าน้ำนี่แหละให้ก่อนเพื่อนเลยเอาดีๆหรือศูนย์อื่น ระดมกันได้ก็เอาเลยไม่มีปัญหา นะระดมกันไปคราวๆทำค่ายกสิกรรมไร้สารพิษกันเป็นคราวๆศูนย์ต่างๆของเราเครือข่ายของเรา นะแต่อาจารย์ก็จะตั้งใจว่าจะพัฒนาภูผาฟ้าน้ำนี่แหละนะให้อุดมสมบูรณ์เต็มที่เลย เต็มที่เลยเสร็จแล้วก็เคลื่อนไปตามศูนย์ต่างๆของเราจรไปจรไปไปแล้วก็กลับมาไปแล้วก็กลับมาทำให้อุดมสมบูรณ์ทั้งหมด ทุกศูนย์ของเราอุดมสมบูรณ์ทั้งหมด นะ นะทีนี้พออุดมสมบูรณ์เต็มที่ด้วยกสิกรรมไร้สารพิษแล้วเป็นไงทีนี้เปิดค่ายสุขภาพเลย ค่ายสุขภาพเปิดเวอร์ชั่นใหม่คราวนี้นี่โอ้ใช้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ไร้สารพิษที่ในศูนย์ของเราแล้วก็เครือข่ายของเราอย่างเดียวเลยทีนี้นะในศูนย์ในเครือข่ายของเราแม้แต่ภูผาฟ้าน้ำนี่จะเป็นที่ที่ส่งพืชไร้สารพิษไปสนับสนุนเลยที่ไหนขาดแคลน อาจารย์ว่าอาจจะไม่ต้องซื้อข้างนอกเลยก็ได้นะโอ้โหถ้าไม่ต้องซื้อข้างนอกเลยอาจารย์เหาะได้เลยนะทีนี้ เหาะได้เลยทีนี้เปิดค่ายสุขภาพใช้พืชไร้สารพิษเราแทบจะไม่ต้องซื้อตลาดเลย หรือถ้าจะเป็นต้องซื้อจริงๆกันน้อยมากนะถ้าจำเป็นต้องซื้อบางเรื่องบางราวบ้างนะที่เราผลิตไม่ทันก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆมันจะน้อยอ่ะ เอาเรียกว่าไม่ต้องซื้อเลยดีที่สุดเลย ถ้าต้องซื้อก็ซื้อน้อยที่สุด เนี่ยเป้าหมายอาจารย์ว่าเกิดมาชาตินี้ทำอันนี้ให้ได้เราไม่เก่งเรื่องอะไรก็ช่างมัน นะเก่งลดกิเลส นะเก่งอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขนี่แหละแล้วก็เก่งทำสุขภาพวิถีธรรมเก่งทำกสิกรรมไร้สารพิษ เท่านี้ก็ได้วะ ไม่เก่งอะไรก็ช่างอยู่แบบนี้ได้ก็พอแล้วเนาะ นะอยู่แบบมีอยู่มีกินไม่ขาดไม่แคลน มีกินอุดมสมบูรณ์ มีของกินไร้สารพิษอุดมสมบูรณ์ มีมิตรดี โอ้โห สมัครสมานสามัคคีกัน มีสุขภาพที่ดี เท่านี้ก็พอแล้วเนาะ ชาตินี้ทำอันนี้ให้เป็นรูปธรรม ทำนี้เป็นรูปธรรมแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้คนแบ่งปันแจกจ่ายเจือจานกันออกไป อะไรต้องขายก็ขายราคาถูก ของดี นะ ราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจนะถ้าต้องขายขายราคาถูกๆไปเท่านี้พอแล้วชีวิต นะสื่อสารความจริงออกไปที่เป็นประโยชน์ นะใครมีหน้าที่อะไรอะไรมีความถนัดอะไรก็เอาความถนัดมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เท่านี้พอแล้วอาจารย์ว่าเท่านี้พอแล้ว โอ้เขาขึ้นป้ายขึ้นมาอ้าวเดี๋ยวอ่านหน่อยเนี่ยค่ายกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก นะเหมันสัญจรครั้งที่สองนะสิบแปดถึง ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามณ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำอ่าตำบลป่าแปะ ใช่ไหมตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ บ้านแม่เหล่า นะตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นะพี่น้องก็สมัครได้นะรับสมัครสามสิบท่านนะ รับสมัครสามสิบท่านนะ ค่ายกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุข นะมีเบอร์ด้วยนะเบอร์สมัครนะศูนย์แปดหนึ่ง ใช่ไหมนะ ศูนย์แปดหนึ่งอะไรนะศูนย์หนึ่งเก้าแปดเก้าแปดศูนย์ นะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าเออมันต้องอ่านทีละสามตัวนะ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า แปดเก้าแปดศูนย์เออต้องอ่านอ่านเป็นบ้างละนะ อ่าต่อไปศูนย์หกหก หนึ่งสี่หนึ่ง สี่เก้าห้าห้านะศูนย์หกหกหนึ่งสี่หนึ่งสี่เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ ศูนย์หกหกหนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้าห้าห้าอ่านเป็นบ้างแล้วนะ นะก็ติดต่อได้นะในเบอร์สมัคร แต่ผู้สมัครต้องมีคุณสมบัตินะห้าข้อนะเงื่อนไขผู้สมัครหนึ่ง นะ เคยเข้าค่าย แพทย์วิถีธรรมมาก่อน หรือศึกษา นะทางสื่อต่างๆของแพทย์วิถีธรรมเราเนี่ยอย่างดีพอนะอันที่สอง นะปฏิบัติศีลได้ดีนะต้องปฏิบัติศีลได้ดีอย่างน้อยศีลห้านะ นะปฏิบัติศีลได้ดีอย่างน้อยศีลห้าสาม นะใช้วิถีชีวิตนี่ปลอดภัยจากโควิดนะมีสุขภาพแข็งแรงนะไม่รับผู้ป่วยหนักนะผู้ป่วยหนักไม่รับนะตอนนี้ยังไม่รับผู้ป่วยหนัก นะผู้ป่วยหนักดูสื่อเอาแล้วก็ไปปฏิบัตินะ นะไม่รับผู้ป่วยหนักนะเป็นผู้แข็งแรงหรืออาจจะมีความ เจ็บป่วยบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะ นะ โดยภาพรวมสุขภาพแข็งแรงพึ่งตัวเองได้นะมีเจ็บป่วยเล็กน้อยบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเจ็บป่วยหนักๆไม่รับนะ นะ อันที่สี่ในเดินทางปลอดภัยนะเดินทางโดยโดยรถส่วนตัวหรือรถโดยสารที่หรือรถที่ทางค่ายจัดไว้ให้นะ นะ อันนี้เดินทางปลอดภัยจากโควิดนี่แหละนะเดินทางปลอดภัยจากโควิดโดยรถส่วนตัวหรือรถที่ทางค่ายจัดให้ ถ้าท่านใดจะต้องเดินทางโดยรถโดยสารอยากมามากๆคุณสมบัติครบอยากมามากๆเลยนะโอ้โหต้องเดินทางโดยรถโดยสารเลยนี่นะมันไม่มีทางเลี่ยงทางอื่นก็อนุญาตได้นะแต่ต้องมากักตัวสิบสี่วัน มากักตัวสิบสี่วันนะ ก็กักตัวก็ไม่ได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวหรอกนะก็ไม่ได้ตกงานหรอกนะก็ อยู่ใกล้ๆเพื่อนนั่นแหละแต่ก็ต้องทำงานเอ่อก็เดี๋ยวก็เรามีงานให้ไม่ต้องห่วง นะ <laughs> มีงานให้ทำไม่ต้องห่วงสิบสี่วัน <laughs> เออก็จะฟังธรรมฟังอะไรได้ได้นะอยู่ห่างๆเพื่อนเขา นะฟังธรรมฟังอะไรได้อยู่เหมือนกัน นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีต้องกักตัวสิบสี่วัน นะแต่ปลอดภัยแล้วก็ค่อยอยู่ต่อ นะถ้าจำเป็นอย่างนั้นนะ ข้อที่ห้าอะไรนะข้อที่ห้า เมื่อกี้นี้ สวมแมสนะต้องประหยัดสวมแมสเว้นระยะห่างทางสังคมนะมาอยู่ ท่านใดที่เออมัน จะมีความเสี่ยงอะไรอะไรบ้างก็อ้าวสวมแมสนะเว้นระยะห่างทาง สังคมนะสองเมตรอย่างนี้เป็นต้นนะมาอยู่ก็นี่แหละ ยุค new normal new normal เราก็ต้องทำให้มันดี นะ new normal นี่แหละท่านใดที่อยู่ในเงื่อนไขนี้ได้ก็อย่าเพิ่งเดินทางมาเลยนะติดต่อมาก่อนนะ ส่งข่าวถึงพี่น้องเราว่าท่านใดจะมาเนี่ยอย่าเพิ่งเดินทางพรวดๆมาเลยนะยังไงก็ให้ติดต่อมาก่อน นะถ้าไม่ได้ติดต่อมาก่อนเนี่ย นะส่วนใหญ่ก็จะ เราก็ต้อง สอบสวนอะไรอะไรซักถามอะไรอะไรก่อน นะ ถ้าส่วนใหญ่ไม่ได้ติดต่อมาก่อนเนี่ยจะจะไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาพักนะ นะยกเว้นคุณสมบัติได้จริงๆนะยกเว้นคุณสมบัติเออสอบถามคุณสมบัติต่างๆ ให้ดีนี่สอบถามมาก่อนดีกว่านะติดต่อมาก่อนดีกว่า ถ้าให้ดีติดต่อมาก่อนนะให้ทีมงานของเราได้ สอบถามข้อมูลต่างๆแล้วก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกันพอจะพิจารณาเป็นเป็นรายกรณีไปนะท่านใดที่จะเข้ามาอบรมได้เราจะพิจารณาอนุญาตเป็นแต่ละกรณีไปนะแต่ละท่านแต่ละท่านไปพิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะครับ ขอรับจำนวนจำกัด นะตอนนี้รับสามสิบท่าน ศูนย์ใดๆจะดำเนินการแบบนี้ก็ได้นะศูนย์พวทเราจะดำเนินการแบบนี้ไปก็ทำได้นะสามารถที่จะทำได้เหมือนกัน นะ จะทำควบคู่พร้อมกันไปเลยหรือจะทำคนละวันก็ได้นะ ครั้งต่อไปเรารับเจ็ดวันศูนย์ต่างๆจะอบรมหนึ่งวันสองวันสามวันก็ได้นะเราใช้หลักการเดียวกันเนี้ยนะถ้าใช้หลักการเดียวกันนี้ก็สามารถที่จะอบรมผู้คนได้นะศูนย์ไหนศูนย์ไหนทำได้เลยนะศูนย์ของพวทเราก็เริ่มต้นได้เลย นะแล้วก็ทำให้อุดมสมบูรณ์ทำศูนย์ให้อุดมสมบูรณ์เต็มที่เลยนะ ถ้าให้ดีก็มาเรียนรู้หลักการก่อนหน่อยนะตอนนี้ มันจะได้ไม่ต้องไปรื้อใหม่ นะไม่งั้นอาจารย์ยกพลไปแต่ไปรื้อใหม่แล้วก็จะโอ้น่าอุตส่าห์ทำมาอย่างดีก็โอ้นะ เดี๋ยว นะมันจะเกิดสภาพอนิจจังขึ้นนะ จะเกิดสภาพอนิจจังที่นี่เนี่ยเขาคุ้นแล้วกับอนิจจัง เดี๋ยวก็พารื้อใหม่เรื่อยเลย นะมาภูผาฟ้าน้ำก่อนก็ดีนะท่านใดจะอบรมกสิกรรมนี่นะมาที่ภูผาฟ้าน้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะเพราะว่า โอ้โหไม่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนเดิมนะตอนนี้นี่ก้าวไปก้าวหน้ามากเลยนะ ภูผาฟ้าน้ำกสิกรรมไร้สารพิษก้าวหน้ามากเลยนั่นมาดูกันจัดสรรระบบน้ำระบบอะไรอะไรต่างๆให้ดีๆนะเราจะได้เอาไปวางแผนได้ดีในพื้นที่ นะก็มาเรียนรู้ให้ดีๆแล้วไปวางแผนเอาให้อุดมสมบูรณ์เลย เมื่อแต่ละศูนย์อุดมสมบูรณ์แล้วอาจารย์จะเริ่มเปิดค่ายสุขภาพตอนนั้นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ยังตอบไม่ได้ว่าอาจจะปลายปีหน้าหรือว่าอาจจะเร็วกว่าหรือจะช้ากว่า อยู่ที่ว่าแต่ละศูนย์ของเราพัฒนาตัวเองได้ ได้ ขนาดไหน ถ้าพัฒนาตัวเองได้มากขนาดไหนเร็วขนาดไหนนั่นแหละ ค่ายสุขภาพก็จะเปิดได้เร็ว ค่ายสุขภาพจะเปิดได้เร็วก็เป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ อยู่ที่แต่ละศูนย์จะพัฒนาตัวเองได้เร็วแค่ไหน พัฒนาตัวเองได้เร็วเต็มที่โอ้กสิกรรมไร้สารพิษอุดมสมบูรณ์พึ่งตัวเองได้ จริงๆตอนนี้เราก็พึ่งตัวเองได้กินใช้ส่วนตัวของเราเราอยู่รอดอยู่แล้วล่ะแต่ว่า ความหมายของพึ่งตัวเองนี่หมายถึงไปจนถึงว่า เกื้อกูลผู้อื่นแบบพึ่งตนนะนะคือเราไม่ต้องไปซื้อของเขาอ่ะถ้าต้องซื้อก็ซื้อน้อยที่สุดนะ ไม่ต้องไปซื้อ พืชอะไรของเขามาในค่ายเราค่ายสุขภาพเรา อย่างนี้เป็นต้นนะไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องไปซื้อยาพิษเข้ามานะแล้วถ้าจำเป็นจริงๆเราก็ซื้อน้อยอย่างนี้เป็นต้นก็ได้ถ้าจำเป็นจริงๆก็อย่างนั้น เบื้องต้นตั้งเป้าแล้วว่าไม่ซื้อเลยนะไว้ก่อน แต่มันจำนวนจริงๆก็ยืดหยุ่นเล็กน้อย นะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละมันก็จะกลายเป็นค่ายสุขภาพที่มีคุณภาพที่สุดเลยนะ ทีนี้เราจะพัฒนาค่ายสุขภาพของเราให้มีคุณภาพที่สุดในโลกเลยเนี่ยอันนี้แหละ ที่อาจารย์มุ่งหวังว่าชาตินี้น่าจะทำได้ ดูซิมันจะสำเร็จไหม คิดว่าจะสำเร็จไหม มันต้องสำเร็จสิเนาะก็ตั้งเป้าไว้อย่างนี้นะอ้าวลองพากเพียรกันดูนะช่วยกันดู เอาให้ เอาให้ดีให้ได้เอาให้สำเร็จให้ได้ นะ นะ อาจารย์ว่าแม่ดูๆนี่มันจะไม่ถึงปีนะนี่คาดคาดไว้นี่นะอาจจะไม่ถึงปี คิดว่าจะถึงปีไหมฮะ ฮะเราจะพัฒนาอย่างน้อยให้มีผักนะ มีผักไร้สารพิษนี่เพียงพอเนี่ยจะถึงปีไหม ไม่น่าถึงเนาะ ผลไม้เนี่ยมันอาจจะปลูกไม่ทันแต่บางเรื่องมันอาจจะทันนะปลูกกล้วยเนี่ยทันอยู่นะปลูกกล้วยแปดเดือนได้กินนะ บำรุงดีๆหกเดือนเผลอๆได้กินนะกล้วย ใช่ไหม หรือผลไม้บางอย่างก็ได้เร็วเหมือนกันนะผลไม้บางอย่างมันก็ช้า ช้าก็ไม่เป็นไรเราเอาจากเครือข่ายก็ได้ไม่มีปัญหา ที่ไหนปลูกได้ส่งให้กันอาจารย์ว่าเป็นไปได้ตรงที่ว่าพอเราช่วยกันเต็มที่เป็นไงแต่ละศูนย์เนี่ยเวลาแต่ละศูนย์จัดค่ายใช่ไหมจัดค่ายใหญ่ขึ้นไปเนี่ยเวลา ไม่พอมาเป็นไง ศูนย์อื่นๆหนุนกันเข้าไปเลยใช่ไหมเป็นไปได้นะอาจารย์ว่า แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยส่งพืชไร้สารพิษใครมีอะไรส่งเข้าไปเลยลืมเลยทำค่ายก็เราก็เอาเต็มที่เลยนะเป็นไปได้นะ หนึ่งในศูนย์นั้นพึ่งตัวเองสองก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เป็นไปได้ อ่าลองลองดูนะอาจารย์ตั้งเป้าไว้อย่างเงี้ย นะตั้งเป้าไว้อย่างเงี้ยว่า เราทำกสิกรรมไร้สารพิษให้รวมสมบูรณ์เต็มที่ก่อน เสร็จแล้วจากนั้นเราค่อยพิจารณาที่จะเปิดค่ายสุขภาพนะเปิดได้อย่างมีคุณภาพเลยคิดว่าไม่น่าจะถึงปีอาจารย์ว่างั้นไม่น่าจะถึงปี น่าจะทำได้สำเร็จก่อน แต่เราตั้งไว้แบบเผื่อๆไว้หนึ่งปี นะบวกลบถ้ามันไม่สำเร็จก็ช้าไปกันนั้นอีก ไม่ค่อยเปิดถ้ามันสำเร็จก็อาจจะเร็วไปกันนั้น นะ อ้าวลองดูช่วยกันดู